ซอมบี้มาแล้ว <laughs> ซอมบี้ซอมบี้ไปแล้ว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 โอ้โหมันวิ่งตามมาแล้วครับผม3ตัวนะครับ3หรือ4 4ตัวใส่4ตัวเลย4ตัวเลยโอเคผมลงให้โทเงปี้อ๋อเดี๋ยวติดติดติดอ๋อ อ่ะโอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราสู่ attempt Z นะครับผมกับผมก้องคนเดิมนะครับแล้วก็ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Ark Survival นะครับผมนะฮะโอ้โหเสียงลงเลยทีเดียว <laughs> นะครับผมหายไปนาน3วันนะครับผมกลับมาอีกแล้วนะครับโอเคครับผมในวันนี้นะครับผมเนี่ยเราจะ ครับตัวอะไรดีนะครับผมได้ไปเก็บเครดิตมาแล้วนะครับ1,000 กว่านะครับผมโอเคใส่เข้าไปก่อนนะครับผมหลังจาก part ที่แล้วนะครับเราได้ craft ไอ้จะ3ตัวผีเนี่ย3ทหารผีเนี่ยนะครับผมนะไอ้ ghost 3ตัวนี้นะครับผมนะก็วันนี้นะครับเราจะ craft ตัวไหนดีนะครับเพราะว่าเรา craft ไปจนใกล้จะหมดแล้วนะครับผมนะฮะ ไอ้นี่ก็ craft แล้วนะครับผมมิวทูก็ craft แล้วนะครับผมเนี่ยเดียก้าก็ craft แล้วนะครับผมกิราติน่าก็ craft แล้ว มันเหลือตัวอะไรเกียราดอสก็มีแล้วนี่โอเคนะครับผมนะฮะ ก็น่าจะเหลือเจ้าตัวนี้นะครับผมแล้วก็ โทเงปีนะครับแล้วก็ปิกาจูนะครับผมเล่นมาผมยังไม่เคยได้เลย <laughs> ปิกาจูนะครับผมแล้วก็ปิจูนะครับผมโอเคนะครับแล้วก็เอ้ยปลาฉลามด้วยนะ โอเควันนี้ครับผมอยากดูไอ้เจ้าโทเงปี้เนี่ยนะครับผมมันน่ารักดีนะครับเพราะว่า ผมเคยเล่นในเกมบอยนะครับมันต้องไปรอเอาที่หน้าโปเกมอนเซ็นเตอร์ภาคไหนนี่แหละผมจำไม่ได้นะครับผมแล้วก็เดินฟักเอา <laughs> จนมันออกมาเป็นตัวนี้แล้วทำไมไอ้คนผู้พัฒนาเนี่ยครับผมเขาใส่ <laughs> เขาคนทำ mod นะครับเขาใส่รูปซะน่ากลัวเลยดูรูปดิ หน้าโคตรโหด มาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเพิ่งปิดเครื่อง โอเคครับผมนะฮะ ได้มาแล้วโทเงปี้นะครับผมนะฮะ เดี๋ยวลองใส่ดิเดี๋ยว <laughs> นิดนึงนะครับผมไม่ได้เล่นนานนะครับผมโอเค พร้อมหรือยัง3 2 1 รึด นี่ไงเฮ้ยเดี๋ยวจะว่ามันน่ารักก็น่ารักนะทำไมต้องใส่หน้าโหดให้มัน <laughs> ใส่หน้าโกรธให้มันทำไมเนี่ยโอ้โห น่ารักอยู่นะครับผมโอเคนะครับดูซิมันทำอะไรได้บ้างนั่ง มัน ฮะ ไอ้ เดี๋ยว <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวขี่ได้ เฮ้ย ขี่ได้แต่ ขยับไม่ได้เหรออ๋อมันหนักเหรอ โอเค เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> โคตรน่ารักเลยเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว เดินโคตรช้าเลยเอ้ยเดี๋ยว เฮ้ยน่ารักนะครับผมโอ้โห นะฮะ ลงดิลงดิ เฮ้ย เป็นไปได้ไง ขี่ได้เฉย เฮ้ยมันหนักนะครับผมโอเคน้องมิวลงก่อนนะน้องมิวนะครับ damage เท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวเวลาจะขึ้นนี่ต้องเล็งดีๆนิดนึงนะเล็งโอเคเอา เย้ย สรุปมันขี่ได้ไหม <laughs> เฮ้ยทำไมมันเอามาขึ้นไหลได้อ่ะ เดี๋ยวก่อน โอ้โหโคตรเท่เลย <laughs> โคตรเท่เลย เฮ้ย นี่นะครับผมเดี๋ยวลองเอาลงดิ ลงโอเค นี่ครับ เฮ้ยไปไหนแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้เรียกพวกเองไม่เรียกพวกเองเฮ้ยอยู่บ้านเลยเฝ้าบ้าน อ้าวเอาทำไมมันขี่ได้เมื่อกี้ อันนี้มันขึ้นเป็นปิกอัพแล้วนะครับผมเฮ้ยขี่ได้เอาขึ้นไหลได้ เฮ้ย โคตรน่ารักเดี๋ยว โอเค damage เราเท่าไหร่เนี่ย ถ้าเราไปบวกนี่ไม่ไหวแน่นอนนะผมดูจากสภาพแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้สูตรให้มันก่อน <laughs> ดูท่าวิ่งยา น่ารักนะครับผมบ้องแบลดีนะฮะ เดี๋ยวเราต้องใช้สูตรให้มันก่อนนะเดี๋ยวมันตายนะครับผมไปเก็บเลเวลก่อนโรคนี้มันโหดร้ายนะโทเงปี้ เดี๋ยววิ่ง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 ไม่ไหวอ่ะช้าช้าลง ลงก่อนโอเคขึ้นมาไหลพ่อโอเคครับผมเนี่ยน้อง มิวเรานี่คงจะน้อยใจนะครับผมนะได้โทเงปี้มา <laughs> แต่รู้สึกทำไมมันตัวใหญ่จังวะในการ์ตูนมันตัวไม่ใหญ่นะครับมันจะอุ้มได้พอดีมือเลยนะครับ เจอนกกระสาไม่ใช่นั่นมันอินทรี ใช่ไหมเนี่ย <laughs> เรียกไปหมดแหละตอนนี้นะครับหรือว่าเราจะ เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวมันเอา what มันตีทีเดียวกูติดบั๊กเลยบายเดี๋ยว โอ้โห ตีทีเดียวนี่จมดินเลยใช่ไหมเอ้ยสู้มันโทเกปี้เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะนี่ต่อยโทเงปี้ช่วยพ่อด้วยลงอ้าวลงนี่ไปไหนละโทเงปี้ เฮ้ย ตายไหมนั่นน่ะ ตายไหมนั่นน่ะเอ้าเอาโทเงปี้สู้ครับผมโทเงปี้ <laughs> เดี๋ยว โอเคกลับมาอีกครั้งนะครับผม <laughs> เมื่อกี้นี้นะครับต้องออกเกมเข้าใหม่เลยเนี่ยเพราะว่าขาจมดินนะครับบั๊กนั่นเองเนี่ย <laughs> นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปในเมืองกันดีกว่านะครับผมเนี่ยโอเคนะครับเข้าเมืองกันนะครับผมนะฮะไปนะครับพาไม่ได้เข้าเมือง <laughs> เข้าเกาะกันนะครับผมเข้าเกาะใหญ่นะครับผมเนี่ยตอนนี้เราอยู่เกาะเล็กนะครับผมมันอาจจะมีสัตว์ประหลาดอันตรายนะครับผมแถวนี้เนี่ยแล้วก็โทเงปี้นี่ผม ผมกด craft ใหม่นะ <laughs> โอเคก่อนที่เราจะเข้าไปในป่านะครับผมนะฮะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมนะฮะโอเคจอดนะครับผมนะฮะพร้อมนะครับเรียกโทเงปี้ออกมาเลยปึ๊บปึ๊บ อ้าวไม่ใช่นี่มันมิว <laughs> มิวเฮ้ยเอ็งมาทำไมเนี่ยฮะเอ็งมาทำไม โอเค นะครับอยู่นี่แหละนะครับอย่าไปไหนนะอย่าดื้อโอเคครับผมนะเราจะเรียกโทเงปี้ออกมานะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะเรียก เป็นอะไรเนี่ย <laughs> เป็นอะไร <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว กูติดต้นไม้ช่วยตัวด้วย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวที่โตคาเงะเป็นอะไรเนี่ยโอ้โหรู้สึกว่าแพทหลังๆนี้นะครับเขาจะ ปรับภาพโปเกมอนให้มันสวยขึ้นนะครับดูดิมันมีเงา มีอะไรขึ้นมานะครับโคตรเท่เลยนะครับ อ่ะโทเงปี้เรานะครับผมโอเคลองนี้ลองไอ้ตัวนี้ดิ <laughs> มันติดอะไรของมันเนี่ยนะครับผมโอเคนะครับผมเราต้องลืมอัพค่าน้ำหนักให้มันนะครับเราต้องเก็บเลเวลก่อนนี่ตีข้างหลังตีข้างหลังเนี่ยตีข้างหลังเขาเรียกว่าโหมีหลอดเลือดให้ดูด้วยนะครับผมเรียบร้อยนะครับผม level up ไหม level up ไหม ลงก่อนลงเดี๋ยวกระเด็นไปไกลดิเดี๋ยวติด bug อีกปะโถ เอ้า เฮ้ย เดี๋ยว ไอตัวนี้ขี่ไม่ได้เหรอ ตัวนั้นมันตายนะครับเอ้ยขี่ได้อยู่โอเคนะครับเราต้องเข้าไปใกล้ๆมันนะครับผม โอเคเพิ่มน้ำหนักให้มันสักหน่อยนะครับ เผื่อมันขี่ได้นะครับ แล้วก็อัด damage ให้เยอะๆเลย นะครับจะได้แบบไม่ตายนะครับผม ไป นะครับเข้าไปกินลมชมวิวในป่ากันดีกว่านะครับนะเรามาซึมซับบรรยากาศ ในป่านะครับแล้วก็มาติดในซอกหลืบเดี๋ยว <laughs> ไม่ใช่ เฮ้ย อีกแล้วเหรอไอเหลืองช็อตนะครับผมไม่ชอบเรียกชื่อโปเกมอนสักเท่าไหร่นะ นี่เป็นไงล่ะตัวเดินมาอยู่ดีๆตัวสลบเลย <laughs> ระวังกูจะตายโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับผมเนี่ยเมื่อเจอโทเงปี้นะฮะตรงนี้ ริมชายหาดนี่มี ตัวอะไรไหมอุสบงไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับผมโอ้โหตั้งแต่ EP แรกๆนี่เราไม่ค่อยได้มาจับอุสบงเลยนะครับนะสักหน่อยไหม โทเงปี้ลงปั๊บ ลองไฟโอ้ตัวเล็กกว่านะครับผมเนี่ยตัวเล็กกว่าอุสบงอีกนะครับผม ลองดิ จัดการมันอ้าวไม่ได้อีกต้องกดให้มันโดนมันตัวเล็กกดโดนยากจังเลยนี่จัดการไปแล้วโอ้ <laughs> ไปมาโอเคนะครับไปตรงนู้นไปตรงนู้นตามมาตรงนี้ปี้โอ้ยดีนะครับโปเกมอนตัวนี้มันตามได้เนี่ยตัวอื่นนี่ ไม่ค่อยอยากตามเราเท่าไหร่เฮ้ยวิ่งช้า เดี๋ยวผมขออัพลองอัพ speed ให้หน่อยนะ ไอ้คอยาวนะครับผมลองนี่ลองตรงนี้ปี้ ลองสู้กับไอ้ยักษ์นี่ดิ ไอ้ยักษ์ว่าไง ลุยไปไหนละนี่นี่เอาดินี่นี่นี่ ไม่โดนเหยียบไหมโดนเหยียบไหมโดนเหยียบไหมโอ้โหเวล80เองทำไมมันอึดจังเลยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยโทเงปี้สู้เขาเอาโดนเหยียบเอาโดนเตะไปเนี่ย <laughs> โอ้โหโคตรโหดนะครับผมดูหน้าตาซะก่อนนะครับจะยิ้มก็ไม่ยิ้มจะดุก็ไม่ดุนะครับหน้าตาโคตรเจ้าเล่ห์เลยโทเงปี้ตัว <laughs> โอเคตามพ่อมานะครับผมนะฮะเดี๋ยว ไอ้ขาแม็กขาแม็กไว้ขาแม็กขาแม็ก นะลองคาแม็กดิ วิดปิ้ว ลุยปังโอ้โหอึดเนี่ยโอ้โหมีขีดเลือดให้ดูไม่ต้องกระเด็นเลยชิบหาย ฝากลูกเมียข้าด้วยตีลังกา <laughs> หัวนี่หุบเข้าไปในกระดองเลยนะครับมาดูท่าตายของมันนะ มันไม่เหมือนคาแม็กมันเหมือนลูกชิ้น <laughs> เหมือนลูกชิ้นเดี๋ยวโอเคนะครับผมข้างบนนะครับผมมองไม่เห็นตัวเงปี้เลยผมต้อง <laughs> มันเวลามันอยู่ในเอ้ย ตามมาโคตรเร็ว เฮ้ย แบบประมาณว่าแบบเราหันหลังมาปั๊บมันขยับเข้ามาใกล้ๆเลยปุ๊บเฮ้ย มันว้าเปล่าเหรอ อ๋อมันวิ่งเร็วมากเลย <laughs> เห็นแต่หัว <laughs> เห็นแต่หัวนะครับผมโอเคนะครับเรา เข้าไปเฮ้ยเสียงอะไรเดินเฮ้ยตัวอะไรอ่ะนก นะครับเฮ้ยโซโลแลก โซโลแลกลองดิลองโซโลแลกดินะครับ เฮ้ย มีย่อใส่ด้วยเอ็งเป็นสายย่อหรือไงฮะ จัดการโป้งโป้งโป้งไหมโอ้โห200เลยนะโอ้โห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  โอ้โหเรียบร้อยครับผมนะฮะเดี๋ยวลองให้โทเงปี้มาสู้บนไหล่ดินะครับมันจะมีท่าทางยังไงนะหรือไม่ก็ เดี๋ยวเราค่อยขี่มันนะครับผมเฮ้ยพุจิโซโอ้โหมันปรับภาพใหม่สวยมากนะครับผมมีเงา ชอบมากเลยนะฮะวิดวิวเอาไม่โดนวิดวิวไม่โดนอีกวิดวิวเมื่อไหร่มันจะโดนอยู่นิ่งๆ ไอ้ปุจิโซชิบหาย โป้งโป้งเรียบร้อยนะครับหัวทิ่มดิน <laughs> หัวทิ่มดินเลยนะครับผมนะฮะดูมัน ดูมันจัดการ จัดการ นี่เนี่ย หนีเนี่ย หนีเนี่ยเฮ้ยไม่ตายอ่ะอึดว่ะโอ้ตัวนี้ 3-4 รอบอีกนะถือว่าอึดนะครับผมเฮ้ยนี่โดนคิงไอ้โปเกมอนเจ้าปัญหาดูมันคำรามนั่นไงเพิ่งพูดมันลงมาแล้วโดนควิด3เองเหรอ3เหรอ3เหรอฮะเดี๋ยวเจอโทเงปี้โทเงปี้ อันควิดควิดควิดเด้ควิดเด้นะครับผมลากกลับบ้านด้วยเลยเนี่ย <laughs> ลากไปเป็นคอลเลกชันนะครับ เอื้อ นะครับ ปล่อยข้าด้วย ปลาโอเคนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นตาแล้วอะเห็นตาแล้วอีวาก อีวากอีวักอีวัก อีวักมันกำลังสู้อยู่กับใครอะอีวักกำลังสู้อยู่กับ ลูคาริโอนะครับผมเดี๋ยวโทเงปี้ลงดิ โทเงปี้พ่อขอยึดร่างก่อน พ่อขอยึดร่างก่อน ฟิลอ้าวทำไมมันขึ้นไม่ได้อะเอ้า แล้วแต่อารมณ์มันเหรอ <laughs> แล้วแต่อารมณ์โทเงปี้เหรอฟิวชั่นมาแล้วนะครับผมนี่แน่อีวักอะอีวักอะโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวมันมุมมองไกลมันมุมมองไกล มุมมองไกล กระเด็นไปไหนละ <laughs> ไอ้นี่ก็ตีจังเลยนี่แน่ นี่แน่โอเคนะครับผมเลเวลเพิ่มขึ้นเยอะแล้วนะครับ up speed up speed เยอะๆเลยไปแล้ววิ่งโคตรเร็วนะครับผม โอเคนะครับผม ลูคาริโอลูคาริโอ <laughs> ตีไม่โดนลูคาริโออะลูคาริโอลูคาริโอโอ้โหมองไกล <laughs> ผมอยากเห็นคนไทยบินได้ นะครับกระเด็นเลยลูคาริโอเรานะครับไปข้างบนดีกว่า นะครับมีตัวอะไรข้างบนไหมเนี่ย โหดูท่าวิ่ง <laughs> ดูท่าวิ่งดูท่าวิ่งโคตรดุกดิก โอเคครับนี่โดนคิงเยอะมากเลยแถวนี้ขอไม่ยุ่งได้ไหม3ตัว3ตัวเหรอ3ตัวเหรอต่อให้ไหมต่อให้ไหมลากตามมาดิตามมา ตามมาตามมาอีกตัวนึงเนี่ยมาเลยเนี่ยมาเลยมาเลยไอตัวนี้ตามมาไปไหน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 นี่สกิดตูดนิดนึงสกิดตูดนิดนึงมาเลยซอมบี้มาแล้ว <laughs> ซอมบี้ซอมบี้ไปแล้ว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 โอ้โหมันวิ่งตามมาแล้วครับผม3ตัวนะครับ3หรือ4 4ตัวใส่ตัวเลย4ตัวเลยโอเคผมลงให้ตรงเอปี้อ๋อเดี๋ยวติดอ๋ออ๋ออ๋อเออโดนซอมบี้กินเฮ้ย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 ต่อยออกก่อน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 ต่อยต่อยเอ้ยติดบั๊กอีกแล้วติดบั๊กอีกแล้ว no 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 โอ้ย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  no รอดไหมเนี่ยโทเงปี้เรา โทเงปี้เรา โทเงปี้เราไปไหนละโทเงปี้โทเงปี้ โทเงปี้ เอือชุดพังครับผมตัวที่5มาแล้วข้างหลังนะฮะตอนนี้ ผมอยู่ไหนก็ไม่รู้โอ้ยโดนลุมโดนลุมไม่รู้แล้วปลาโปเกมอนมั่วเลยตอนนี้มีตัวอะไรออกมาช่วยได้ไหม ปลาไม่ได้ปลาไม่ออก ตัวอะไรวะตัวอะไรวะ ตัวอะไรโทเงปี้เหรอโทเงปี้ก็ช่วยไม่ได้ตอนนี้ติดบั๊กชลมุนมากโอ้ยโดนลุมโดนลุมอะไรเนี่ยโอ้โหมิวครับอ้าวมิวกูออกมาตายเลย <laughs> มิว <laughs> โนอะไรเนี่ยโอ้โหปลาไม่ได้ปลาไม่ได้ปลาไม่ได้ปลาติดปลาติดมีตัวอะไรเอาออกมาให้หมดตัวอะไรเอาตัวอะไรตัวอะไรมิวมิวไปแล้วทั้งมิวทูทั้งมิว มิวทูก็ตายมิวก็ตายตัวอะไรเนี่ยโอ้โห ยขอบคุณทันเดอร์นะครับผมเมื่อกี้นี้เราเสียมิวไป2ตัวนะครับ <laughs> ไม่น่าเลย ไป เฮ้ย นี่ไงซากศพ มิว มิว เราอยู่กับนายมากี่พันแล้วเนี่ยทำไมนายต้องมาตายเพราะอะไรแบบนี้ด้วยวะเนี่ย <laughs> โยนออกมาโดนตีตายเลย มิวทูเมื่อกี้มิวทูนะครับผมแล้วรู้สึกว่าผมจะปามิวออกมาแล้วก็ตายด้วยนะ ไปหาศพมิวดิ ซากมิวอยู่ไหนวะเนี่ย มิว น่าสงสารจังเลย นะครับ โอเคครับผมนะฮะ part นี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมนะฮะเดี๋ยว part หน้าจะมา craft ตัวใหม่ๆอีกนะครับผมนะฮะแต่ไม่รู้ว่าเขาจะอัปเดตมาตอนไหนเรื่อยๆนะครับผมนะฮะ ก็ถ้าวันนี้ยังอัปเดตเรื่อยๆนะครับผมก็ยังจะทำต่อไปนะครับผมนะฮะก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนบ๊ายบายจ้า
เดี๋ยวก่อนนะครับผม ถ้าคุณผู้ชมดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ตรงนี้ หรือกลมๆด้านข้างตรงนี้ก็ได้นะครับผม เมื่อกดแล้วอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร และอย่าลืมไปดูคลิปล่าสุดและคลิปเก่าแนะนำนะครับผม บ๊ายบายจ้า